สวัสดีนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลักษณะทั่วไปของตลาดทั่วโลกก็จะเป็นเขียวแดงสลับกันไปนะครับก็วันนี้เราก็จะมาดู NVDR นะครับเพื่ออไว้ใช้สำหรับในการลงทุนในอาทิตย์หน้านะครับก็คืออาทิตย์ที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด สิบแปด นะครับราคาก็จะคร่าวๆราคาจะเราจะไปดู NVDR นะครับเพราะว่าสำคัญที่ NVDR นี่คือเขาเข้าตัวไหนชาวต่างประเทศนั้นมีลักษณะการเข้าหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยนี่ใช้ NVDR ซื้อนะครับโดยผ่าน NVDR นะครับก็เพื่อป้องกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพื่อ ตบตาเมาทั่วไปนะครับนักลงทุนทั่วไปที่ไม่เข้าใจแล้วก็ซื้อล่วงหน้าก่อนนะครับหมายความว่าเขาจะทำก่อนล่วงหน้าเขาจะเข้าก่อนราคามันจะตีขึ้นไปนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นGUNKULนะครับกุลนี้นักลงทุนต่างประเทศนี่เข้ามาเมื่อ สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนหน้านะครับเข้าเป็นตามระดับลำดับแล้วก็GUNKULราคาก็มีการ sideway มาด้านข้างนะครับก่อนที่พอถึงจังหวะเวลาหนึ่งเขาก็จะมีการออกข่าวแล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นไปตอนนี้GUNKULก็ราคาก็อยู่พุ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนววิธีการที่เราจะต้องแกะรอยเจ้านะครับเอานี้ก็มีทั้งอยู่ในประเทศนะครับแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วเราก็ดูง่ายๆจากการเข้าของเจ้าจากใช้ NVDR นะครับซึ่ง NVDR นี่ก็จะมีการสรุปรูปยอดทุกวันนะครับในวันเวลาหนึ่งทุ่มนะครับของวันทำการนะครับอย่างเช่นวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันที่แปดนะครับหนึ่งทุ่มของวันที่แปดก็สรุปผลกันออกมานะครับก็จะเป็นแนวโน้มดังนี้นะครับซึ่งความสำคัญก็อยู่ที่ว่าลักษณะการเข้านะครับจะต้องมีความหมายล้วนๆทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นวันนี้เข้าวันที่แปดนะครับวันศุกร์ที่แปดเขาก็เข้าตัว PTTEP นะครับซึ่งเป็นกลุ่มพลังงานนะครับก็แน่นอนว่าจะต้องมีการมีการดาวราคานะครับแล้วก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปอย่างวันที่แปดก็เข้านะครับก็ volume นะครับ เอ็น เอ็น นี่เป็น volume ของ NVDR นะครับก็มีการเข้าไว้แล้วก็ราคาก็อยู่ประมาณตรงกลางนะครับแล้ววันอาทิตย์หน้าถัดไปท่านก็ดูแนวโน้มไปนะครับว่ามันจะมีทิศทางไปแนวทำนองใดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขามีต้นทุนที่ตรงนี้สมมติว่ามีต้นทุนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเขาจะต้องได้เท่าไหร่ถึงเขาถึงจะกำไรนะครับเมื่อได้เขาได้กำไรแล้วเขาก็จะออกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเล่นเป็นรอบๆไปนะครับก็ต้องดูรอบกันไปนะครับอันนี้เราก็จะมาดูของล่าสุดนะครับของ PTTEP นะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับเราก็ไล่ไปนะครับทีละตัวทีละตัวนะครับอันนี้เราก็ดูแนวโน้มของ PTTEP ก่อนสำหรับ PTTEP ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม Sideway Down นะครับหลังถ้าเราดูจากกรอบนะครับดูจากรูปภาพโดยรวมทั้งหมดทั้งใหญ่นะครับทั้งหมดเลยดูที่ข่าวก่อนนะครับว่าเขาจะมีแนวโน้มไปอย่างไรนะครับก็มีการแนะนำซื้อนะครับราคาต้นทุนนั้นราคาเป้าหมายที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับโดย เค ที บี เเอ เอส T นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับก็บวกไป หนึ่ง บาทนะครับแน่นอนว่าราคาเป้าหมายเป็นราคาพื้นฐานหรือว่าราคาที่ทางโบรกเกอร์นั้นได้กำหนดไว้นะครับเป็นราคาเหมาะสมที่สมควรที่หุ้นตัวนั้นจะวิ่งไปตรงราคานั้นนะครับเป็นราคาเป้าหมายแน่นอนทุกตัวก็จะให้ราคามา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับเมย์แบงค์นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบ บาทกรุงศรีนะครับนั่นก็หมายความว่าราคาตอนนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปใกล้ๆเป้าหมายหรือว่าเลยเป้าหมายไปนะครับในลักษณะของราคาของแต่ละตัวเราก็ดูว่าทำไมโบรกแต่ละตัวทำไมถึงเชียร์กันจังเลยนะครับแน่นอนว่าต้องมาจากกลุ่มพลังงานนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มตัวที่อยู่ในส่วนของพลังงานเพราะพลังงานนั้นก็ขึ้นมาเราก็ดูข่าวเราก็เห็นแนวโน้มว่าก็จะต้องมีการขึ้นต่อไปแน่นอนนะครับนักทุนเราก็เดาได้ว่านักทุนต่างชาติต้องมี ความคิดไปในที่ทางเดียวกันก็เลยเข้ามาแล้วเราก็มาดูที่ไฮไลท์นะครับพอไฮไลท์เขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจประกอบธุรกิจด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับทั้งภายในและภายต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจส่งแก๊สนะครับท่อส่งต่างประเทศและการลงทุนธุรกิจต่อเนื่องนะครับธุรกิจต่างๆที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับธุรกิจแก๊สแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นการบวกนะครับสามเดือนผ่านมาก็บวกไป หกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนก็บวกไป สิบสี่ แล้วหนึ่งอาทิตย์ก็กำลังบวกขึ้นไป หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับตัวหุ้นพวกนี้ก็มีการขึ้นลงนะครับดูราคาย้อนหลังไปนะก็จะเห็นว่ามีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบ โลต่ำสุดก็ร้อยนะครับหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยสองนะครับหนึ่งร้อยนะครับก่อนที่จะปิดในราคาล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับนั่นก็หมายความว่าราคาก็กำลังตีตัวกลับขึ้นมานะครับก็เป็นที่แน่นอนนะครับราคาจากที่ดูราคาเราก็มาดูที่ indicator ว่ามันมีความเป็นไปชัดเจนอย่างไรนะครับก็มี อาร์ เอส ไอ นั้นชัดเจนนะครับอยู่ที่หกสิบเก้านะครับแน่นอนว่าเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่ามีเกิน สี่สิบ นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือเส้นสัญญาณเยอะนะครับก็ถือว่ามีอนาคตนะครับซึ่งในวันที่ผ่านมานะครับมีการขายเทขายกันไปนะครับสำหรับนักทุนชาวไทยครับก็เทขายกันในขณะที่นักทุนต่างประเทศก็เข้ามาเก็บนะครับก็ก็ดู volume นะครับ volume นี่จะเป็นนักทุนชาวไทยนะครับเป็นสีแดงก็คือชาวไทยขายส่วนช่องบนนี้ก็เป็นนักทุนต่างประเทศนะครับก็มีการเข้าเก็บนะครับเข้าเก็บแล้วถ้าดูจากกราฟนะครับก็จะเห็นว่าเขามี scope กรอบลง sideway down นะครับประเด็นคือราคาเขาอยู่ที่เหนือขึ้นไปก็คืออยู่เหนือสีฟ้านะครับกรอบสีฟ้านะครับแล้วก็มีเลยเส้นสองร้อยวันมีพาราโบลิกรองรับนะครับแล้วก็เลยเส้นสิบสี่วันนะครับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ วี นะครับสิบสี่วันประเด็นก็คือราคาก็ยังคงเป็นกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับก็ทำ new high แล้วพุ่งขึ้นไปต่อนะครับก็จะเป็นจุดที่ทำ new high ลักษณะกรอบก็ยังคงเด่นชัดว่ายังเป็น sideway down นะครับแต่ลักษณะการขึ้นเป็น sideway up นะครับก็อย่าสับสนนะครับก็ฟังเอาไว้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เป็น PTTEP นะครับถ้าพูดถึงตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับที่ควรจะรับได้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็แนว cut loss ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือว่ามันจะต้องหลายช่องนะครับประมาณสามช่องขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปประมาณออย่างที่หลายๆโบรกให้เป้าหมายมานะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับแล้วก็มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า ก็แน่นอนว่าราคาจะต้องขึ้นไปทางโน้มทำนองนั้นนะครับตัวนี้ก็กรอบก็จะขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าราคาอย่างนี้แล้วแนวโน้มพลังงานก็ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อนะครับฉะนั้นก็ราคาก็น่าจะไปประมาณที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเบื้องต้นนะครับดู เส้น trader เดิมๆนะครับก็คงอยู่ที่ประมาณสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็น่าสนใจว่าจะต้องมีโอกาสขึ้นต่อไปเพราะว่าเนื่องจากว่ามีนักทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาที่ต้นทุนที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเมื่อเข้ามาที่ต้นทุนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะต้องทำกำไรให้ได้เกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสบายใจได้นะครับว่าเข้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนนะครับพื้นฐานแล้วก็ทำกำไรได้ต่อไปนะครับส่วนจะเป็นไปจริงแค่ไหนต้องเราต้องจับตามองนะครับแต่นักลงทุนท่านก็พิจารณาดูนะครับแล้วก็ ค่อยๆใจเย็นนะครับสำหรับท่านที่มีทุนหนานะครับก็ลงทุนใจเย็นนะครับตัวถัดมาก็เป็น CPALL นะครับ CPALL นี่โอ้สวยงามนะครับตอนนี้ก็คือว่าสวยงามยังไงครับก็มีการ sideway ออกมาด้านข้างนะครับนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปสูงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับ CPALL กันนะครับว่าจะต้องเก็งกันยังไงเพราะว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกอ่าโอเคแล้วก็มาดูของ CPALL จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับของ CPALL ก็ราคานั้นก็มีการออก บี ดับเบิลยู ต่างงูอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอ้างอิงจากหลายๆบริษัทนะครับมีแนวโน้มอย่างไรนั้นก็ตอนนี้ก็คงยังไม่ปรากฏใดๆนะครับเนื่องจากว่าราคายัง sideway ออกไปด้านข้างนะครับถ้าเกิดเวลาจะเวลาจะขึ้นนะครับราคาบอกออกมาแล้วก็จะมีข่าวดีๆเข้ามานะครับสำหรับ CPALL ก็จะทำให้ราคาขึ้นและช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดตลาดเปิดประเทศนะครับก็กำลังจะเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยแบบคึกคักกันนะครับแล้วก็เข้าออกห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าเข้าแมคโครบิ๊กซีกันเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ต้องแน่นอนก็ต้อง sideway ไปด้านข้างสักระยะนะครับจนกว่าข่าวพวกนี้จะออกมาแล้วราคาจะพุ่งนะครับอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับดูตอนนี้ช่วงนี้ก็คือยังมี volume บางเบานะครับก็มี buy volume ต่ำกว่า sell volume นะครับแล้วก็ดูฝั่ง bid offer ก็จะเห็นว่ามีฝั่ง offer นั้นหนานะครับฝั่ง bid ก็บางเบาแต่ราคาก็ยังคงบวกนะครับเป็น sideway นะครับเป็น sideway up นะครับซึ่งถ้าดูจากจำนวนจังหวะแต่สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนก็หนึ่ง สองจุดแปดสาม นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสี่ นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องมีโอกาส sideway up ต่อไปนะครับแล้วเราก็มาดูที่กราฟนะครับก็จะเห็นว่าเขามีจังหวะโอกาส sideway up นะครับเนื่องจากกรอบนะครับก็ sideway ไปด้านด้านทางขึ้นนะครับแล้วก็เลยเส้นสองร้อยวันนะครับแม้ว่าจะมี parabolic long กดทับอยู่ด้านบนแต่ประเด็นก็คือว่าเขามีนักลงทุนชาวต่างประเทศนะครับตรงนี้นะครับเข้ามาย่ำยำย่ำยำนะครับหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ CPALL นะครับแล้วก็นักลงทุนชาวไทยก็ยังคงรับไปนะครับเราก็ดูที่ อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิ สี่ อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือ Signal นะครับยังไม่ติดลบใดๆเพราะฉะนั้นตัวนี้แล้วประเด็นก็คือเขา sideway มาด้านข้างอย่างนี้นะจำไว้นะครับว่าถ้าเราเห็นหุ้น sideway นะครับก็ดูว่าเขา sideway มาถึง สาม เดือนหรือ สอง เดือนกว่าหรือยังหรือว่ามีจังหวะที่พอจะขึ้นได้หรือยังนะครับเนื่องจากว่าจังหวะที่เขา sideway มาแล้วก็ดูกรอบระยะเวลาตัวนี้ก็น่าจะได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับราคาจะพุ่งขึ้นกว่านี้นะครับแม้ว่าให้เราดู อนาคตไกลๆของเขานะครับดูย้อนหลังอดีตไปนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะการนับของเขาก็มีการลงมาถึงจุดน่าจะเป็นจุดที่สามารถที่จะ rebound ราคากลับขึ้นไปได้อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดจุดจบจุดที่ห้านะครับเราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับจากจุดจุดนี้ก็จะเห็นว่ากำลังจะขึ้นไปที่จุดที่ที่สองที่สามก่อนที่จะดีดตัวไปสี่ที่ห้านะครับสำหรับการนับจังหวะของกราฟนะครับตอนนี้ก็คือจะเป็น sideway ไปด้านข้างนะครับ sideway ไปด้านข้างเราก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องน่าเป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับนักลงทุนที่ไอจังหวะการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลางๆนะครับก็ถ้าเข้าตัวนี้ก็จะมีโอกาส take profit run ได้นะครับก็คือ take profit ได้นะครับก็ไปสำหรับทำ short term ได้นะครับก็ทำจังหวะใกล้ๆได้นะครับตรงนี้ก็ราคาก็มาทางด้านข้าง sideway มาถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ CPALL นะครับน่าสนใจในการลงทุนต้องจับตามองนะครับว่าเขาจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับอันดับแรกต้องดูจากข่าวนะครับหนึ่งพอมีข่าวดีจากรัฐนะครับมีข่าวดีจากแนวโน้มของตลาดนะครับแล้วก็มีข่าวดีจาก e-finance แล้วก็ S Pen ต่างๆเข้ามาสำทับตัว CPALL ราคาก็จะดีดตัวพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับตอนนี้ก็เป็นราคาที่กำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับน่าเหมาะสมมากนะครับแล้วก็ยังมี volume ของชาวต่างชาติเข้านะครับก็ถือว่าเหมาะสมในการที่จะขึ้นต่อไปนะครับทีนี้เราก็จะดูที่GUNKULนะครับที่เราผ่านมาเห็นไหมครับว่าเขามีการ sideway มาด้านข้างนะครับคล้ายๆ CPALL เมื่อสักครู่นะครับ CPALL ก็ sideway มาจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ขึ้นของ CPALL เมื่อสักครู่นะครับก่อนที่ sideway ยาวออกมาแล้วก็มีจุดพุ่งขึ้นก่อนที่ sideway มาด้านข้างแล้วก็พุ่งขึ้นมายาวแบบนี้นะครับต้องรักษาจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยประมาณสามเดือนนะครับเดือนถึงถึงสองเดือนกว่าๆนะครับก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปพร้อมรับข่าวดีนะครับของงานแล้วก็แนวโน้มของการประเทศประมาณนี้นะครับฉะนั้นราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเห็นไหมว่าจังหวะก็คือจังหวะที่เข้า sideway มาด้านข้างนะครับนี่ฮะเป็นตัวพิสูจน์ว่าจังหวะที่มีการเริ่มเก็บนะครับก็จะมีนักทุนต่างประเทศนะครับเห็นไหมตรงนี้นักทุนต่างประเทศเริ่มเก็บตรงนี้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 นะครับราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงก็มาเก็บตรงนี้ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับก็จะเห็นว่าราคาต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ดหก นะครับถึง สี่จุดแปด นะครับก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปตอนนี้ก็ถือว่าพุ่งขึ้นไปได้หลายเท่าอยู่นะครับก็เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าถ้านักทุนเข้านักทุนต่างประเทศเข้าแล้วก็ต้นทุนแค่ สี่จุด สี่จุดเจ็ด แล้วกำไรเขาจะต้องทำกำไรอีกเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะได้กำไรพอถึงจะออกไปนะครับหมายความว่าเมื่อจังหวะจังหวะหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น cycle นะครับเป็นเป็นวงจรชีวิตไหลเวียนอย่างนี้นะครับก็เมื่อขาเขา take profit ถึงระดับหนึ่งที่เขาพึงพอใจเขาก็ทำการขายนะครับชาวไทยก็ติดดอยอยู่ยอดดอยนะครับพอเขาขายเททิ้งเสร็จปุ๊บเขาก็เอากำไรกลับเข้าประเทศเขานะครับแล้วชาวไทยทั้งหลายก็ติดดอยไปก็ฝันสลายคิดว่าจะเป็น วี ไอ อะไรพวกนี้ก็ติดดอยกันไปนะครับซึ่งพอสักพักก็ต้องรอคนรอไม่ไหวก็เทขายทิ้งนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆเข้ามาเก็บตอนที่ราคามันขนาดนี้สมมติเขาเข้ามาเก็บต่ำๆแล้วก็ทำจังหวะขึ้นไปก็ได้กำไรนะครับส่วนชาวไทยก็เข้าตอนเข้าที่ราคามันสูงแล้วนะครับเราก็ติดดอยสบายใจกันไปนะครับก็เราก็รอไหลลงลงมานะครับราคาตกต่ำลงมาเมื่อไหร่เขาก็เก็บเข้าไปอีกมันก็วนเป็นอย่างนี้นะเป็นวงจรเป็นชีวิตของหุ้นของชาวไทยไปนะครับชาวไทยก็รอเก็บตอนที่เขาขึ้นดอยเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นกราฟนะครับเราก็ดูตัวกราฟทีนี้กราฟก็แนวโน้มนะครับเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็จะมีการ sideway อยู่ด้านข้างสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่รอข่าวรอจังหวะต่างๆนานานะครับให้มีข่าวเข้ามานะครับเป็นในทางที่ดีนะครับมีการควบรวมหรือว่ามีการร่วมหุ้นกับบริษัทต่างๆนะครับแสดงผลกำไรนะครับแล้วก็เป็นข่าวในทิศทางที่ดีก็ราคาก็ดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับโดยที่ในระหว่างนั้นนะครับก็จะเห็นว่ามีนักทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้าเป็นระยะระยะนะครับเขาเหมือนว่านักทุนจากต่างประเทศนั้นจะเข้าใจจังหวะระบบระบบการข่าวหรือว่าการทำราคาของในภายในประเทศอย่างดีนะครับนั่นแน่นอนนะครับว่าจะต้องเป็นนักทุนชาวไทยที่ซื้อในจังหวะซื้อซื้อในการที่เป็น NVDR นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็คือเจ้านะครับก็จะใช้วิธีการนี้นะครับเจ้าเราก็จะเห็นว่าเจ้านะก็จะซื้อผ่าน NVDR นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคอยสกัดหรือว่าคอยดูการซื้อของเจ้านะครับเขาซื้อผ่าน NVDR มาเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีการเข้าใจข่าวต่างๆนานานะครับในทิศทางของหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวดีนะครับว่าเขาจะมีขึ้นหรือลงอย่างไรนะครับอย่างเช่นว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะของที่จะเปลี่ยนจาก SCB ธรรมดาเปลี่ยนไปเป็น SCBX นะครับตรงนั้นก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศหัวดำหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็ทยอยซื้อผ่าน NVDR เข้าไปนะครับก็สะสมก่อนที่ราคาจะดีดพุ่งขึ้นไปแล้วก็ไปค้างอยู่ข้างบนแล้วก็ค่อยๆลดตัวลงมานะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็คือว่าเขาจะรู้ก่อนว่าจะมีข่าวดีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความไว้วางใจในการซื้อของ NVDR ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาศึกษากันก่อนนะครับว่า NVDR เนี่ยทำไมถึงเราต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความเชื่อใจเข้าในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถบ่งบอกราคาหุ้นในอนาคตได้นะครับจากการเข้าเราก็มาแกะรอยวิธีการเข้าของเขานะครับในแต่ละตัวแต่ละตัวกันสำหรับแนวโน้มของกราฟนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อไปนะครับส่วนมาดูตัว SCC SCC นี่ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับที่ซิ่งน่าดูนะครับก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับก็แต่ประเด็นก็คือว่าทำไมก็ยังคงเป็นแนวโน้มขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่าให้เขาได้รับความไว้วางใจจากชาวนักทุนชาวต่างประเทศนะก็เข้ามาก็จะเห็นถ้าเกิดเข้ามาราคาก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็เขาก็ออกคือพอหลังจากที่เขาเข้ามาปั้นราคาให้ดูเหมือนสูงขึ้นแล้วก็นักทุนชาวไทยก็เข้าไปเขาก็เทขายออกมานะครับก็เห็นว่าเขาเข้าเขาเข้าแล้วเขาก็ออกเขาเข้าแล้วเขาก็ออกนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะการซื้อการขายเขาพอเขาเข้ามาพอเขามีแต่กำไรพอตัวแล้วดูจังหวะแล้วดูข่าวต่างๆเขาก็ออกไปเข้ามาจังหวะจังหวะที่เขาเข้ามาตรงนี้ถ้าถ้ายังเป็นติดลบอย่างนี้นะก็จะเป็นการเข้าแบบถัวเฉลี่ยนะครับแล้วก็ราคาก็ลงต่ำมาเรื่อยจนกระทั่งว่ามาถึงตรงจังหวะนี้เขาก็เริ่มเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเขาจะค่อยๆเก็บเข้ามาแล้วก็รอจังหวะว่าเมื่อไหร่นี้ให้ราคานี้เหมาะสมกับที่เขาต้องการเขาก็เข้ามาหนักๆเลยนะครับแล้วก็ราคาก็จะดีดกลับทำกำไรให้เกือบกว่าเท่าตัวนะครับแล้วพุ่งขึ้นไปตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ให้ความสนใจเยอะนะครับก็แน่นอนว่าต้องมีกำไรอย่างเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนะครับให้เราเข้าใจนะครับว่าแต่ละตัวนั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆครับตัวนี้ตัว T เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับผมก็จะยกมาหลายรอบเห็นไหมครับว่าเขา sideway มาด้านข้างนะครับ sideway มาด้านข้างตรงนี้ก่อนก่อนที่จะค่อยทำราคาขึ้นไปแล้วทำไมหุ้นขนาดเล็กทำไมนักลงทุนต่างประเทศถึงเข้ามาเยอะขนาดนี้ทำไมนิยมการเข้ามานะครับแม้ว่าตอนนี้ก็เป็นจุดติด cash balance ครั้งที่สามหมายความว่าระดับสามนะครับก็ถือว่ารุนแรงมากทีเดียวนะครับแต่ความร้อนแรงของตัว T นี่ก็ยังคงร้อนแรงต่อไปก็เคยพุ่งขึ้นมานะครับจาก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปถึง ศูนย์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ห้าแปด นะครับขออภัยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด ถึงตรงนี้แล้วก็เป็นน่าจะเป็นหลายหลายหลายพันล้านนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีต้นทุนเยอะๆนะครับก็ถ้าเข้าตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นี่ก็ปล่อยทิ้งถือยาวเข้าไปตอนนี้ก็หลายพันล้านแล้วนะครับถ้าเกิดต้นทุนเป็นหลักล้านนะครับน่าประมาณก็น่าสนใจนะครับหุ้นทุกตัวก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศนะครับเข้านะครับก็คือมีวอลลุ่มสีเขียวนะครับตลอดเลยนะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของการขึ้นไปนั้นไม่ธรรมดาแล้วก็ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับดูสัญญาณของเขานะครับแล้วก็เนื่องจากว่ามันขึ้นไปสูงนะครับกำไรมันสูงนะครับประเด็นก็คือว่าแน่นอนว่าเขาต้องปั้นขึ้นไปต่อนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสถ้าพุ่งขึ้นไปแบบร้อนแรงนี้นะครับมีการเร่งจังหวะนะครับก็จะมีการดีดลงแรงนะครับถ้ากลับก็ขับกลับลงมาถึงจุดน่าจะถึงจุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับได้แน่นอนนะครับก็เพราะว่าราคาเขาดีดขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับก็มีโอกาสแต่ก็ยังคงอีกนานนะครับกว่าที่เขาจะลงมาก็ให้เขา sideway ไปด้านข้างก่อนนะครับจังหวะก็คือพอขึ้นไปเจอ new high ก็มีการย่อตัวขายทำกำไรสักระยะหนึ่งนะครับก็อาบน้ำปะแป้งนะครับแล้วก็พอจังหวะ sideway ไปได้สักพักหนึ่งก็ค่อยพุ่งต่อเป็นแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็น จังหวะให้ท่านนักลงทุนได้พักผ่อนหรือว่าได้มาวิเคราะห์พิจารณาดูว่าจะทำยังไงนะครับประเด็นก็คือว่าให้เราดูตรงนี้นะครับตรงที่เขาเปิด gap เปิด gap แล้วเป็นสีเขียวนะครับเปิด gap เป็นสีเขียวเป็น doji ด้วยนะครับก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ sideway up แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้เราดูไว้เพื่อจำไว้นะครับว่าหุ้นหุ้นที่มีโอกาสจะขึ้นต่อก็ต้องเป็นการเปิด gap เปิดกระโดดเป็นกระดาษเป้เป็นสีเขียวนะครับเปิดกระโดดเป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้าเปิดกระโดดเป็นสีแดงเหมือนตัว เอส ซี บี นะครับก็จะลงทันทีนะครับอันนี้ก็จำไว้นะครับว่าเป็นวิธีการของกราฟเทคนิคนะครับเราก็ต้องจำกราฟเทคนิคเอานะครับแล้วก็ดูภาพโดยรวมก็ยังคง sideway ขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว T นะครับก็เราก็ไม่ต้องสนใจ basic หรือพื้นฐานต่างๆของเขามากมายเท่าไหร่นะครับก็ดูกราฟอย่างเดียวนะครับให้กราฟเป็นตัวบอกนะครับว่าลักษณะของธุรกิจนั้นจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นแนวโน้มแล้วก็เป็นกรณีศึกษานะครับที่เราต้องจดจำไว้นะครับว่าคือมันไม่ไม่ไม่ใช่ใช้บาแบกหามไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็จำวิธีของเขานะครับแล้วเราก็ค่อยมาประยุกต์ใช้ในโอกาสต่อๆไปที่เราจะต้องเอามาลงทุนนะครับแล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในวิชาการที่เราจะต้องจดจำกันนะครับแน่นอนว่าอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วท่านก็ถ้ามีความสนใจอะไรยังไงก็กรุณาแชร์ให้เพื่อนๆท่านได้ดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ท่านคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาในคลิปใต้คลิปได้นะครับเพื่อจะได้ไปนำไปใช้ในการประมวลผลกับการใช้คลิปหรือว่าในการออกคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากนะครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ